ต่อยมวยตายแล้วก็โทรศัพท์บอกมวยหน้ากระทืบที่มหายเลยมึง
เกี่ยวได้หรอยังก็ต่อยอยู่
เกี่ยวนี่ไปก้มต่อยท้องเขามึงไปก้มเฮ็ด
เกี่ยวได้บ้านมึงสิ
มันก็เตะดิเตะเลยต้องต่อยดิ
หยัง ไปก้มเกี่ยวนี่ไปก้มต่อยท้องเขา
เกี่ยวได้ตัวยาวๆไปก้มต่อยท้องเขา
เออเสียส่งไปแล้วไปเตะไปโดดเตะไปนี่หลุดสองเทื่อซ้ำตัว
บอกว่าย่ามเตะเก้าไปลึกๆเลย
มวยจะมาแล้ว
มวยเขามันได้เก่ามึงต้องเบียดไปต่อยไปแท่งเข้าไป
เบียดเลยบ่
ย่ำไปปั้มก็บ่ถอยขาชักขาแท่ง
ไปยืนกอดน้ำเขาอยู่หันไปเหาะอยู่
ตัวยาวๆตัวเย้าไปโอบกับมึงเดี๋ยวจังหวะได้ตีเขาตัวเย้าๆ
ไปยืนพิงเขาอยู่
มึงต้องถอยขาชักมาแท่ง
ชักออกมาแหมยกขึ้นก็ได้แล้ว
ย่ำบอกย่ำซ้อมอะบอกให้เฮ็ดมึงก็บ่อยากเฮ็ดกันต่อยมวยบ่เอาไอ้มันสมองไงบ่มีเลยเหี้ยไปเตะเลยไปเตะหลุดจังเลยต่อยมวย
เตะดูสองเทื่อโดดเตะเลยนั่น
กูก็เคยต่อยมามวยบ่แม่นกูบ่เคยต่อย มวยมึงตัวสูงๆนี่เวลาไปกอดมึงต้องถอยขามันจังสิแท่งได้มวยอะ
ไปก้มต่อยเออ อันนี้ไปอุ้มอยู่แล้วแม่แทงมาได้เด้อ
มึงไปยืนโอบมันนี่ไปแท่ง
ยืนพิงไป
เขา
ได้ยังไง
ยืนพิงน้ำเขา
ก็แยกกรรมการเขาได้
กูบ่ได้เก่งคำเว้ากูมันการกระทำกูมันต้องมีมีต่อยมวยแม่นเอาคำเว้า
ลุกต่อเลยครับนั่น
ต่อยมวยรู้ว่าเขาเก่าอยู่แล้วเขาเก่ามันต้องเบียดไปเบียดไปเตะไปเตะหลุดบ้า
เตะเอาเตะลึกๆแหมเตะเอาเตะเตะดูลองลองเลยบ่ถือเลย
พี่เป็นไรทองครับขออนุญาตนิดนึงครับเป็นไงครับวันนี้มองว่าน้องจังหวะไหนครับที่ทำให้เกมมันต้องเพลี่ยงพล้ำแบบนี้ครับพี่
อ๋อเขาเป็นประสบการณ์เขามันดีกว่าเราเยอะครับเขาเก๋ากว่าเราเยอะครับ
อืม ครับ มีมีหลายครั้งที่เอ่อสถานการณ์กลับมาได้เปรียบด้วย
มันมันมันแพ้ประสบการณ์มา
ครับ
ประสบการณ์พอดีเขานิ่งกว่าไงเขาคุมเกมอยู่
ครับ โดยรวมนี่พอใจผลงานไหมครับ
ไม่เลย
ตรงตรงไหนคิดว่าที่ต้องปรับอะครับผม
อืมก็หลายอย่างครับหลายอย่าง
หลายจุดเนาะ ครับพี่เวลาทองฝากอะไรถึงแฟนมวยที่เชียร์วันนี้หน่อยครับผม
ก็ขอขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังกันแต่ก็เต็มที่ครับ
ครับผม ครับ
ครับผมครับ
สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมครับครับผมครับ
ครับขออนุญาตคุยกับน้องนิดนึงแล้วกันนะครับผม เพชร
อ่า
เพชรอะไรเพชรฉายแสงเป็นไงน้อง
ก็ทำเต็มที่สุดแล้วครับ
ดูเราก็เต็มที่เลยเนาะ
ครับ
ยกสี่เหมือนว่าจะจะแบบ เหมือนกับว่าสมาธิหลุดไปหรือเปล่าน้อง
ลนไปครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเราเราเองดูได้เปรียบแต่ว่าพอเดินไปเดินไปกลายไปเข้าทางเขาใช่ไหมแข้งซ้ายเขาหนักไหมแก่นแก้ว
รีบ ก็หนักครับ
หนัก เราเรารู้ตัวไหมครับวันนี้ว่าจังหวะไหนที่ทำให้เราเพลี่ยงพล้ำ
ก็ลนไม่เลยแพ้ประสบการณ์ครับ
อืมจังหวะไม่นิ่งประสบการณ์เนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรน้องอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
เจ็ดปีครับปีหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีโอ้ยังมีเวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกเยอะครับมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยไหมครับน้องวันนี้
ก็ขอโทษครับอะไรครับทำให้ผิดหวังครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับผม สู้ๆครับผมเพชรฉายแสงเพชรเจริญ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ได้รับชัยชนะ
ก็ดีใจครับ แต่ไม่ไม่ถือว่าเต็มพอใจครับ
แสดงว่ายังไม่พอใจผลงานตัวเอง
ใช่ครับ
ตรงไหนครับที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมันยังไม่พอใจ
มันอืดครับ ไม่สมบูรณ์ด้วยครับ
เกิดอะไรขึ้นครับไม่สมบูรณ์
อืมเอ่อเอ่ออาการไข้ครับ
อืมใช่
ครับ
ทำทำให้การซ้อมสะดุดด้วยใช่ไหม
ครับ
ผู้ชกเราเป็นไงบ้าง
ก็เขาก็มาดีครับ
โอเค หลายจังหวะเลยที่มันมีหลายสถานการณ์มันพลิกไปพลิกมานะ
ใช่ครับ
จังหวะที่เกมเป็นรองรู้สึกไงบ้างน้อง
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ตกใจอะไรครับ
ไม่ได้ตกใจอะไรเลย
ครับ
ยกสี่เราออกมาวางแผนชกแบบนั้นเลยไหม
ใช่ครับ
ตั้งรับดักเตะซ้ายอย่างเดียว
ครับ
แล้วเขาก็เดินมาเข้าทางด้วย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
จุดนี้คือจุดสำคัญเลยไหมครับ ที่เรามองว่าเกมมันพลิกกลับมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับวางแผนมาจากค่ายแล้วครับ
อืมคือมองว่ายกสี่เขาต้องมาแบบนี้แน่
ใช่ครับ
แล้วเราก็ทำได้ด้วย
ใช่ครับ
นี่ขนาดชนะยังไม่พอใจนะ
ครับไม่พอใจครับ
เอาหมัดที่ตั้งใจเสริมมาเลยหมัดหมัดซ้ายเนี่ย
ก็ตั้งใจเสริมครับ เสริมมาตั้งณนั่นนะครับ
ไปเห็นไฟที่เขาแพ้เพชรน้ำงามปะ
เห็นครับ ได้ได้ได้ดูครับ
ไฟนั่นเหรอก็เลยเสริมมาเหรอ
ใช่ครับ
แต่แก้วพี่ถามนิดนึงสิยกห้านี่เราไปโดนอะไรยังไง
มัน
ถอยปวดที่เป็นขบวนเลยตอนนั้น
ถอยเยอะครับโดนหมัดครับ
โดนโดนจริงๆใช่ไหมโดน เมาไหมเมาไหม
มันก็ มันไม่ได้เมาครับแต่มันไปสะดุดด้วยครับไปสะดุดเกือบลื่นครับ
อืม
อ่ะสุดท้ายฝากไลน์แฟนมวยครับที่เชียร์เราแล้วก็ให้กำลังใจเรามาตลอดน้อง
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับ ขอบคุณเสียดอนสุราษฎร์เสียเทิดศักดิ์เกียรติบ้านท่านะมอนหาลัยและกุ้งบางกอกน้อยสาวนาวิลเลจครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมแก่นแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์ครับ